สวัสดียามสายๆค่ะเพื่อนๆ แห้งแล้งค่ะ <laughs> ฤดูแล้ง <laughs> สู้ๆนะลูก ลูกต้นไม้ หนูไม่ต้อง หนูก็สู้นะ อุ๊ย อิชิง นู่นค่ะ พระอาทิตย์ ตะวัน พวกน่า เล่นน้ำปีใหม่พวกน่าจะได้หล่นกัน มะขามเทศ ยังดิบอยู่ โอ้โห โตไวที่สุดเลย โตไวจังเลย เนี่ยค่ะ ก็รอดทุกต้นอะ ทางหน้าบ้านให้น้องเขยปลูกต้นหนึ่งก็รอดอยู่ แต่ต้นนี้โตกว่า อีกต้นหนึ่งอยู่ในโน้น รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโต อับแสง <laughs> หาน้องๆมา ตัดกิ่งไม้หลังบ้านให้ เขาคงไม่ว่าง ยิ่งเห็นกิ่งไผ่แห้งๆก็ยิ่งแล้ง <laughs> เอามาให้กระทกลกไต่ขึ้นไป ไม่งั้นเขาก็ไม่มีที่ไต่ อดทนนะลูกนะ เอ๊ะ เรามาที่นี่เราอยากมาดูอะไรนะ ต้องการมาดูอะไรนะ ลืมไปแล้ว แค่นี้ก็ลืม อ๋อ รู้ละ จะมาส่องกระจก กระจกอยู่ในบ้าน อยู่ข้างนอกนี่ หนึ่งสอง อึ๊บ อุ้ย ปวดขาละ นี่ค่ะ ชุดผ้าขาวม้า อ๋อ ต้องเอาเข้าอีกเส้นหนึ่ง เอาเข้าสองข้างละ เดี๋ยวต้องเอาตรงกลางเข้าอีกหน่อย ตามนั้น โอ้ นี่ อ๋อ เครื่องสำอางอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยว วันที่ 23 จะได้แต่งหน้า จะไปงานแต่งงาน บ้านคนแก่ มีแต่ลูกผู้ชาย บ้านก็ไม่ได้กวาด เดี๋ยวเขาก็จะแห่นางแมวกันแล้วเนี่ย <laughs> จะมีไหมนะ เขาจะทำกันไหมนะ สมัยนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ย เริ่มเวียนหัว <laughs> เดินนานไปหน่อย พักก่อน อึ๊บ <laughs> สวัสดีค่ะ